ศรีถึงแม้จะเจ็บช้ำจากเนื้อคู่ถึงสองครั้งก็ตาม แต่ที่เจ็บปวดมากกว่านั้น คือลูกคนที่สองออกมาพิการตั้งแต่เกิดด้วยโรคลมชัก น้องแจ็คกลายเป็นเด็กพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ศรีต้องแบกภาระทั้งแม่ที่แก่ชราและลูกที่พิการ
บอกว่าแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า หนูไม่เป็นอย่างนี้ พี่ก็ไม่ลำบากแม่เองก็ไม่ลำบากพี่โฟก็ไม่ลำบากยายก็ไม่ก็ลำบาก ถ้าน้องแจ็คดีอย่างดีเหมือนคนอื่นแม่ก็จะสบายกว่านี้ แล้วคงมีกินกว่านี้ไม่ต้องอดบ้าง อยากบ้างแบบทุกวันนี้ ก็ มีน้อยใจบ้างที่ว่าลูกไม่เป็นแบบนั้น ถ้าว่าลูกสบายดีก็คงจะ ก็คงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ทุกวันนี้หากินก็ยากลำบาก ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอาศัยรับจ้างไสขมิ้น วันละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ลูกสาวคนโตจบม.สาม หวังเป็นที่พึ่ง แต่ก็ต้องมาช่วยเลี้ยงน้อง เพราะไม่มีใครดูแล บ้านก็อยู่ในสภาพทรุดโทรม ยามฝนฟ้าลมแรง หลังคาปลิวว่อน
ชีวิตของคุณศรีเนี่ย อาภัพมากนะครับที่มีครอบครัวคนแรกก็ ถูกทอดทิ้งไปนะครับก็ มาเจอคนที่สองอีกนะครับก็คิดว่าหวังว่าจะพึ่งพาอาศัยได้นะครับก็ เขาก็รับไม่ได้อีกนะครับก็ทิ้งไปทำให้เขา แทบจะหมดกำลังใจเหมือนกันในเรื่องของชีวิตครอบครัวนะครับ
ถึงแม้จะอัตคัดขัดสนก็ตาม สิ่งที่ทนไม่ได้คือชาวบ้านต่างพารังเกียจน้องแจ็ค กลัวจะติดโรคลมชัก ไม่กล้าพาไปไหนไกล อยากให้ทุกคนเห็นใจ ให้กำลังใจ แค่นี้ก็เจ็บช้ำมากแล้ว ขออย่าซ้ำเติมกันอีกเลย บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค ห้าพัน บาท และคณะผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค เก้าพันหกร้อย บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับศรีและน้องแจ็คต่อไป